ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านเตาไหใต้เนาะ ซึ่งเป็นบ้านของคุณตาวิก
ตะวิกครับ
ครับ ซึ่งท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นแปลงนาข้าวของคุณตาวิก
อ่า ครับ
เนี่ยที่กี่ไร่ครับตา
เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่ครับ
ครับ หลังจากที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีดพ่นไปสองครั้งแล้วเนาะ
ส่งส่งสองครั้งแล้ว
เรา เราจะมาติดตามแล้วก็ถามคุณตาว่าข้าวเป็นยังไงมั่ง
เขารู้สึกดี
ได้ผลดีไหมอะไรดีไหมเดี๋ยวเรามาถามคุณตากันนะครับ ตาเอาข้าวตั้งแต่ฉีด อาร์ ดี มาเป็นไงบ้างครับตา
ข้าวพันธุ์ข้าวจากเก้าห้าแล้วก็มา
อืม
ทำนี่พอมาใช้
อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
อาร์ ดี ห้าหนึ่ง
สองห้าห้า
สองห้า
หนึ่ง
หนึ่ง
เออ
<laughs> คือได้ผลดีครับ มีต้นใหญ่
แต่กอดี
แต่กอหลวงยาวครับ
แล้วก็เขียวเนาะ
และเขียวทน
เขียว
อ่าเขียวทนนานเลย เพราะว่า
ต้นกล้าแข็งแรงเนาะ
แข็งแรง
ตอนนี้ก็เริ่มผมเห็นแล้วเริ่มจะ
ครับครับเริ่มละ
ออกมั่งแล้วเนาะ
อ่าออก
ออกนู่นออกนี่แล้ววันนี้ผมก็ได้มาฉีด อาร์ ดี ให้อีกครั้งเป็นครั้งที่สามเนาะ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวอีกต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียว อีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าข้าวออกพร้อมเรามาฉีดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วคุณ
ตอนเข้าออกนี่ก็
ครับ
พอรวงจะงวยก็เอาอีกครั้ง
ครับ
เนาะเพราะว่ามันจะได้เร่งน้ำนม
ครับ ใช่
สร้างแป้ง ข้าวจะได้เต่ง แต่อันนี้นะฮะถ้าใครใช้อันนี้จะได้ผลดี
ครับ
ทุกคน
ครับ
ใครสนใจก็ได้ครับ
ก็อยากให้ แนะนำเอาไปใช้ลองดูเนาะ
ลองดูได้เลยครับ
ครับ
เพราะว่า มันของจริงของแท้
ของแท้
อ่า ดีกว่าเขามาเที่ยวหลอกขายอย่างที่อื่น
ครับ แล้วก็ไม่มีสารพิษอันตรายต่อร่างกายนะครับ
ครับ เป็นปลอดสารพิษด้วย
โดน ใช่โดนร่างกายเราได้
อ่า ได้
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ
คืออันนี้นี่ แช่ผักแช่อะไรได้หมด
รับประทานได้เนาะ
รับประทานได้เลย
ครับจะทำให้ผัก
อ่า
สดชื่น แช่ผลไม้ก็จะทำให้กรอบ
ครับ มันจะกรอบ
รสชาติจะ
อ่า
เป็นสามรสคือ
ครับ
กรอบหวาน
ครับ
มัน
ครับ
ครับ
ใช้ได้ทั้งข้าวทั้งผลไม้ทุกอย่างอะ
ครับ
ผัก พืชผักเรา ที่บ้านก็พ่นเขาไว้
ครับ
พืชผักนะฮะพวก
แล้วเป็นไงงามดีไหมตา
อ่า
งามดีเนาะ
งามดีครับ
เออ
เขียวทนดูเนี่ย กา <coughs> มัน
ตาตั้งแต่ใช้สอง อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมานี่ความภาคภูมิใจ อย่างหนึ่งคือประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ย
ครับข้าวเขียวทนนานเนาะ
อ่า
ตั้ง
ข้าวเขียว ต้นอะไร
ของ
ก็แต่กอดีด้วย
ของตาตั้งแต่เริ่มหว่านมานี่ใช้ปุ๋ยไปกี่ครั้งแล้วครับ
แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวกี่ลูกครับ
อืม แค่ไปสามลูกแค่นั้นเอง
ครับนั่นพื้นที่ห้าไร่
อ่าห้าไร่
ใช้ครั้งเดียวแค่สามลูก
ครั้งเดียวครับ
งั้นก็แสดงว่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรานี้ช่วยให้ประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ย
ครับ
เพราะเราไม่ต้องไปใช้อะไรมาก
อ่า
ใช้ เอ็น อาร์ ดี เนี่ย
เพราะเห็นบางเจ้าเขาที่ไม่ได้ใช้ อาร์ ดี ของเราก็หว่านปุ๋ยสองสามครั้งเนาะ
สามครั้งครับ
ครับแต่ของตาครั้งเดียว
อ่า นี่ครั้งเดียว
ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับนี่ต้นยังเขียว
อืม
รวงยาว
มองเห็นเสมอกันเล็บ
เนี่ยเริ่มแล้วครับ
ข้าวก็เริ่มออกนู่นออกนี่
อ่า
อีกไม่เกินสักสองอาทิตย์น่าจะ
ธรรมดา อ่า อีกนั่นละอีกสองอาทิตย์นี่จะเริ่มงวยละ
ครับ ครับ
เพราะว่าไว
ครับ
อันนี้คือเราเร่ง
ครับ
เร่งเอาให้ออกรวง
อ่า
เนี่ย ตอนนี้เร่งแล้ว
ครับ
ออกรวงละ
พอออกหมดปุ๊บเราก็จะมาเพิ่มน้ำนมให้ข้าวมีน้ำหนัก
ครับ อ่ามีน้ำหนัก
อีกหนึ่งครั้งเนาะ
ก็อีกครั้งเดียวใช้ได้
ครับ
ตอนที่ เขาจะนั่นหลวง เพราะว่าเร่งให้มันเต่ง น้ำหนักดี
ครับ ถ้าคนใดสนใจก็มาหาตะวิกได้เนาะบ้านอยู่
ครับ ใครสนใจมาได้เลยที่
เตาไห
บ้านผมครับสวิกของศรีจันทร์ครับ
อืม ครับ บ้านเลขที่
อ่าบ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับเจ็ด หมู่สี่ตำบลตะสักครับ
ครับ ครับหาง่ายเนาะ
อาหาง่าย
ครับ
ใครสนใจมาได้
ครับ
คืออันนี้จะติดต่อทางบริษัทโดยตรงมาให้ได้เลย
นี่เรา
อ่า
ใช้จริง
ครับ
ไม่ได้มาหลอกลวงเนาะเราใช้จริงๆครับ
ใช้จริง เราใช้จริงๆแล้วเห็นผลจริงๆ
เห็นผลจริงๆครับ
เนี่ย
ท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็จะเห็นแล้วว่านา
อ่า เขาจะเขาจะ
ตาติดถนนอยู่เลยเนาะ
อ่า
มองมาเหลียวมาทางนี้ปุ๊บจะเห็นเลย
มองมาเขาจะเห็นเขา ยืนดูเขาเห็น
ครับ
เอ๊ะ
อ่า
เขาใช้อะไร
เออ
ผมเลยเอาขวดไป
ตั้งไว้ให้ดูเนาะ
ปักไว้นะ อ่า
เออ ถ้าสนใจเข้ามาสอบถามได้เนาะ
ครับ
ครับ
ถ้ามีอะไรสอบถามได้เลยว่าว่าจะใช้อะไรยังไงยังไง
ครับ ครับ
ทุกคน
ถ้าซื้อสามขวดขึ้นไป เรามาบินโดรนให้ฟรีนะครับ
ครับ เนี่ย
ครับ นาข้าวไม่ว่าแปลงไร่มันสำปะหลังหรือนาข้าว ทุกอย่าง
อ่า ทุกอย่าง
เรามีโดรนบินให้ด้วยครับ
อ่า ก็มีโดรนบินให้ด้วยตอนนี้นะ
ครับ
วันนี้มันเขาได้เอามาจัดทำโดรนบินให้แล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้ มันดี สมกับ ความตั้งใจของเขา
ครับ
คือผม นิยมมาก
ชื่นชอบเลยเนาะใช้ไปแล้วยังติดใจ
อ่า ครับ ใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึก
แล้วคาดว่าจะใช้ไปเรื่อยๆเนาะถ้าทำนา
ใช้ไปเรื่อย
ครับ
ครับ
แล้วก็จะบอกต่อๆกันไปเนาะว่าอาร์
อ่า
ดี สองห้าหนึ่งของเรา
ครับ
มีคุณภาพคือทำให้ข้าวเขียว
อ่า
ต้นตั้งแข็งแรง
ครับ
ครับ เพิ่มน้ำหนัก
ต้องขอขอบคุณบริษัท อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ครับ ที่ได้มาทำให้ ข้าวงาม และได้ผลดี
ครับ มองดูแล้วข้าวเสมอกันเรียบเลยเนาะไม่มีต่ำมีสูงไม่มีอะไรเนาะ
อ่า ครับ
นี่ผลงานของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรานะครับ
อ่า
แล้วเราจะมาติดตามกันอีก เรื่อยๆจนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวเนาะว่า
ครับ
ของคุณตานี่ คาดไว้ว่าไร่ละตันกว่า
ต้อง ตันกว่าแน่นอน
ครับ
ถ้าดูสภาพแบบแล้วอย่างนี้แล้ว
ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกัน
ครับ
เรื่อยๆจนกว่านาคุณตาจะได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวเนาะ
ครับ
ในวันเก็บเกี่ยวเราก็จะมาถ่ายทำเก็บเกี่ยวด้วย
ครับ อ่าวันเก็บเกี่ยวดีครับ
ครับ ถ้าใช้ของเราแล้วเราจะมีการติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับว่า
อ๋อ
ผลงานของ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นี้
อ่า
ใช้แล้วเป็นยังไงอะไรยังไง
อ๋อ
เราไม่ได้ขายแล้ว
ครับ
ละเลยนะครับ
ครับ
ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปเนี่ย เราจะติดตามอยู่เรื่อยๆว่าเขาใช้แล้ว อย่างไม่ใช่ว่ามันหรือข้าวหรืออะไรนี่เราก็จะไปดูว่าเออมันเขียวไหมมีอะไรไหม
อ่า ครับ
ข้าวเขียวไหมเราก็จะติดตามกันเรื่อยๆ
ครับ
ครับ ไว้ไว้วางใจเราได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้วคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า จะมาอีกครั้งก็ตอนข้าว
ครับ
ข้าวออกพร้อมแล้ว แล้วก็ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรานะครับ
อ่า
ท่านผู้ใดติดตามชมก็ชมไปเรื่อยๆแล้ว ครับ สวัสดีครับ
อ่าครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน เก่าไกลเกษตรช่วยคน
หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี